สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปุ้ย Story ครับมาทักทายทุกคนยามเช้านะครับตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง หมอกแรกที่บ้านผมมาแล้ววันนี้วันแรกครับ ก็ตอนนี้มันมันเริ่มที่จะมีแดดแดดแรงพอสมควรละเดี๋ยวหันให้ดูแดดสักนิดหนึ่งนะครับด้านหลังของผม นี่ครับ แดดแรงมากเลยเห็นไหมจ้าเลย แดดมาหนักแต่ตอนประมาณหกโมงที่ผมตื่นมาแรกๆนะครับอาจฉายภาพให้ดูนิดนึง ก็ถ่ายไว้ไม่ทันครับคือหมอกเนี่ยปกคลุมแล้ว เห็นพ่อออกมาบ่นนะครับว่าหมอกแบบนี้มันจะแล้งหรือเปล่าก็คือ พอประมาณสักหกโมงเนี่ยฟ้ามันจะแบบเหลืองแบบว่าแดงก็คือ ก่อนที่จะวันจะขึ้นเนี่ยพ่อบอกเนี่ยคือสัญญาณนะครับว่าวันนี้เนี่ยแดดจะแรงจัด แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับว่า มันจะหนาวหรือยังก็คือมันเป็นหนาวแบบแห้งๆอ่ะหรือเราจะเรียกว่าอากาศแบบนี้ว่าเป็น อากาศ เป็นฤดูฤดู เหมือนแล้งแห้งอ่ะประมาณนั้นนะครับหลังจากที่ข้าวตั้งกอตรงนี้ฝนก็จะ อาจจะมีอยู่นะฮะแต่มันอาจจะมีแบบปรับปลายไม่ได้ว่าหวังพึ่งพาอะไรได้ ก็เหมือนอย่างที่ พยากรณ์อากาศบอกไว้นะครับว่าแถวบ้านผมฝนจะตกหนัก แต่ผ่านมาแล้วเกือบสัปดาห์เนี่ยยังไม่มีวันไหนที่หนักเลยนะครับแทบจะไม่เลยล่ะ ตกมาภาษาบ้านผมคือดินลาย พอดินลายอะไรประมาณนั้น <laughs> เอานะครับก็มาทักทายทุกคนนะครับใน มุมสวยๆนะครับมุมบ้านๆนั่นแหละนะ ขอนั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเห็นไหมแดดก็จะส่องมาด้านหลังผมรำไรอยู่หน่อยนึงวันนี้เป็นเช้าวันหยุดนะครับที่ มีความวุ่นวายตั้งแต่เช้าเสียงหอกระจายข่าวตามหมู่บ้านที่อยู่ด้านหน้านู้นนะครับก็คือวันนี้ก็จะมี ให้ไปลงทะเบียนเป็นเกษตรกรเป็นอะไรอย่างนี้ไงนะฮะแม่ผมก็เตรียมตัวนะครับว่าจะไป คือเขาคงเก็บข้อมูลประจำปีนั่นแหละคงไม่มีอะไรมากมายนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีไร่มีนามีสวนเท่าไหร่นะครับแล้วปลูกอะไรทำอะไรยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ไงเก็บเป็นข้อมูลกันไปนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็คือยังได้ยินเสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรอยู่เลยนะฮะทุกคนได้ยินไหม เสียงจิ้งหรีดร้องระงมกันอยู่เลย ก็คือหมอกเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้จัดไม่ได้หนาเหมือนกับแถว ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังหรอกอย่างพวกน้ำหนาวอย่างเงี้ยนะครับพวกอะไรนะพวกภูทับเบิกพวกเขาค้ออันนั้นในเพชรบูรณ์อ่ะอันนั้นก็คือมันจะเป็นหมอกแล้วมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนทะเลหมอกอ่ะ แต่ตรงนี้ก็อาจอาจจะไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าบนภูเขานะครับเดี๋ยว ฉายให้ดูหน่อยบนภูเขาเนี่ย โอเคมันก็จะจะดูสวยกว่ากว่านี้เยอะ เนี่ยด้านหลังของผมนะครับ เนี่ยบนภูเขา แต่ต้อง ขับรถขึ้นไปแต่ทางขึ้นไปก็สะดวกแล้วทุกวันนี้ ไม่เหมือนกับสมัยก่อน สมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กนี่ เรียกว่าต้องปั่นจักรยานแล้วต้องหาที่เก็บจักรยานแล้วเดินเท้าขึ้นไป แต่ทุกวันนี้เขาทำนะฮะทำเป็นถนนลาดยางก็เรียกว่าขึ้นไปได้หมดเลยนะครับรถทัวร์รถบัสของนักท่องเที่ยวก็ยังยังขึ้นไปได้ แต่ที่นี่เรามันไม่ใช่ที่ที่เป็นเขาเรียกว่า ที่ท่องเที่ยวแบบจ๋าเหมือนกับทางภาคเหนือเขานะฮะ ก็นานๆนะครับจะเห็นกลุ่มนักท่องเที่ยวแบบนั้นมาส่วนมากก็จะเป็นแถวๆนี้แหละครับคนแถวๆนี้ฮะเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นอะไรเงี้ยก็ ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่อะไรขึ้นไปจะสะดวกกว่าในตรงนั้นกันนะครับทุกคนอ้าวหมอกแรกที่บ้านเพื่อนๆนะครับมาหรือยัง หมอกแบบนี้พ่อกับแม่ประสบการณ์นะครับเขาบอกว่าเนี่ย หมอกมาแบบนี้มันแล้งหรือเปล่าเออนะครับข้าวที่ตั้งต้นตั้งกออยู่ตรงนี้เนี่ยมันเอ่อจะมีน้ำมีฝนอะไรไหมแต่แต่เราก็ไม่ได้คิดหนักอะไรหรอกครับเพราะว่ามีสระตั้งสองลูกที่นี่ไงถ้าสมมติว่าเป็นของพ่อกับแม่นะเดี๋ยวถ้ามัน จนหนทางจริงๆฝนมันไม่มาจริงๆก็คงจะสูบน้ำนะครับสูบน้ำจากเข้าไปแต่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็ ต้องนะครับวัดดวงกันต่อไปนะครับสำหรับหมอกแรกที่ส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างในที่นี่ทุกคนมาทักทายยามเช้าครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ